ช่วงนี้จับประเด็นเป็นกระแสนะคะ เวลานี้มีคนไทยที่ทยอยเดินทางเข้ามาจากต่างประเทศค่ะ ซึ่งคนไทยกลุ่มนี้เนี่ยจำเป็นต้องเข้าสู่มาตรการควบคุมโรคของภาครัฐนะคะ ต้องถูกกักตัวในสถานที่ที่รัฐจัดเอาไว้ให้หรือว่า State Quarantine ค่ะ แต่ปรากฏว่ามีบุคคลบางกลุ่มที่ไปแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบ แอบอ้างตัวเป็นนายหน้า แล้วก็ไปเรียกหักค่าหัวคิวจากบรรดาผู้ประกอบการที่พักนะคะ บางรายเนี่ยถูกเรียกหักค่าหัวคิวสูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากเงินที่รัฐจ่ายให้ค่ะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพยายามที่จะดำเนินการในเรื่องนี้อยู่นะคะ และตามหาตัวบุคคลกลุ่มนี้เนี่ยมาดำเนินคดีตามกฎหมายด้วย วันนี้เราจะตรวจสอบความคืบหน้าในเรื่องนี้กันนะคะ พูดคุยกับพลโทคงชีพตันตระวาณิชย์โฆษกกระทรวงกลาโหมอยู่ในสายแล้ว สวัสดีค่ะท่านโฆษก
ครับ สวัสดีครับ
ความคืบหน้าในการตรวจสอบกลุ่มบุคคลที่ไปเรียกหักหัวคิวค่ะ ตอนนี้พอจะทราบแล้วหรือยังคะว่าเป็นกลุ่มไหน
เอ่อ เราก็พยายามคุยกับผู้ประกอบการอยู่นะครับ แล้วก็คุยกับสมาคมอุตสาหกรรมโรงแรม
ค่ะ
ทางภาคตะวันออกนะครับ ก็เขาก็ทยอยส่งรายชื่อให้นะครับ
ค่ะ
ก็ขอให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาดำเนินการติดตาม ขยายผลดูแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ว่าจะเป็นใครนะครับ แต่ทราบว่า
ค่ะ
คนกลุ่มนี้เนี่ยก็ ไปติดต่อประสานโรงแรมต่างๆ เพื่อจะเข้ามาอยู่ในระบบของ State Quarantine นะครับ แล้วก็มีการ
ค่ะ
เรียกหักเปอร์เซ็นต์จริง แต่ว่า ยังไม่ได้เกิดขึ้นนะครับ อยู่ในระหว่างที่เขากำลังประสานยื่นเงื่อนไขกันอยู่นะครับ
ค่ะ
แต่เราก็ให้เขาส่งข้อมูลมาทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่า กรณีต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นความเสียหายนะครับ เพราะว่าทางรัฐบาลเองเนี่ยไม่มีนโยบาย ที่จะไปเรียก เก็บเปอร์เซ็นต์หรือรับเปอร์เซ็นต์นะครับ กับผู้ประกอบการโรงแรม จริงๆเราต้องขอบคุณผู้ประกอบการโรงแรมด้วยซ้ำนะครับ
ค่ะ
ที่ได้ นำโรงแรมมาเข้าร่วม เป็นสถานที่กักควบคุมโรคนะครับ เพราะทางรัฐบาลเองก็ต้องการที่จะเร่งนำพี่น้องประชาชนคนไทยที่ตกค้างอยู่ในต่างประเทศเนี่ยกลับประเทศนะครับ เพราะว่า
ค่ะ
เอ่อมียังมีคนไทยอีกจำนวนมากนะครับ ที่ เอ่อยื่นความจำนงที่จะเดินทางกลับประเทศนะครับ แล้วก็ ลงทะเบียนไว้กับกระทรวงต่างประเทศ วันนี้เมื่อรัฐบาลสามารถที่จะควบคุมการแพร่ระบาดภายในประเทศได้แล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็คิดว่าทาง สาธารณสุขทางการแพทย์เนี่ยก็มีขีดความสามารถ รับคนไทยกลับจากต่างประเทศมากขึ้น เราถึงขยายความร่วมมือนะครับขีดความสามารถในเรื่องของการรับคนไทยกลับจากต่างประเทศเนี่ยจากสองร้อยเป็นสี่ร้อย
ค่ะ
สี่ร้อยคนต่อวัน ครับวันนี้เราก็เริ่มแล้วนะครับรับรับทยอยมารับประมาณสัก
ค่ะ
เอ่อสักอาทิตย์กว่าแล้วนะครับทั้งสี่ร้อยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็เข้ามาอยู่คนไทยก็ทยอยกลับเข้ามาแล้วนะครับแต่ทีนี้พอเรามีความต้องการใช้โรงแรมมากขึ้นก็เนี่ยครับก็จะมีพวกที่ไปแสวงประโยชน์นะครับหาเศษหาเลยไปติดต่อโรงแรมต่างๆแบบนี้มานะครับแล้วก็เรียกรับเปอร์เซ็นต์ครับ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ท่านโฆษกคะ พอจะมีข้อมูลไหมคะว่าคนกลุ่มนี้เขาทำกันเป็นขบวนการหรือเปล่า
ในขั้นต้นผมยังไม่มีข้อมูลนะครับแต่ว่าเขาก็ทยอยให้ให้ข้อมูลมานะครับเราก็เอาข้อมูลเหล่านี้นะครับส่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเขานะครับเพื่อเขาจะได้สืบสวนขยายผลว่ามีความเชื่อมโยงกับใครอะไรยังไงบ้างนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวก็คงคงมีข้อมูลมากขึ้นนะครับก็ให้ทางตำรวจเขาทำงานนิดหนึ่งครับ
ค่ะ มีเฉพาะในพื้นที่ภาคตะวันออกอย่างเดียวหรือเปล่าคะ หรือว่ามีในพื้นที่อื่นๆด้วย
เขากำลังขยายผลดูนะครับว่ามีจริงๆแล้วเนี่ยโรงแรมในพื้นที่ภาคตะวันออกก็มีในกรุงเทพก็มีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่เราก็พยายามเข้าไปพูดคุยนะครับว่าเอ่อเราอยากให้ผู้ประกอบการเนี่ยเขาได้รับประโยชน์จากการที่เข้าร่วม state quarantine เต็มๆนะครับนั้นเนี่ยผู้ประกอบการเขาต้องอยู่ได้ด้วยนะครับในขณะเดียวกันเองเนี่ยเราก็ต้องการให้ประชาชนที่มาเข้ารับการกักตัวควบคุมโรคอยู่กับเราเนี่ยนะครับเอ่อไม่เครียดจนเกินไปนั่นหมายความว่าสถานที่
ค่ะ
สะอาดนะครับแล้วก็อาหารการกินสามมื้ออยู่กับเราสิบสี่วันเนี่ย
ค่ะ
ไม่เครียดจนเกินไปนะครับ อันนั้นก็เป็นเรื่องที่เราเราเราจะต้องดูแลทั้งผู้ประกอบการทั้งคนไทยที่กลับมาจากต่างประเทศนะครับให้
ค่ะ ค่ะ
ให้ ไม่เครียดจนเกินไปนะครับ
ค่ะ ทางฝ่ายความมั่นคงประสานการทำงานกับทางตำรวจในการขยายผลเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
อ๋อทำงานร่วมกันอยู่แล้วครับเพราะว่า
ค่ะ
state quarantine เนี่ยเป็นการทำงานร่วมกันไม่ใช่เฉพาะของฝ่ายความมั่นคงนะครับ
ค่ะ
เป็นการทำงานร่วมกันของฝ่ายความมั่นคงทั้งทหารตำรวจนะครับที่รับผิดชอบดูแลพื้นที่กักควบคุมโรคนะครับทำงานร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข ด้วยนะครับทำงานกับผู้ประกอบการโรงแรม ครับโรงพยาบาลแล้วก็กรมควบคุมโรคนะครับอันนี้เราทำงานด้วยกันนะครับอันนี้เป็น
ค่ะ
state quarantine แต่มันมีอีกส่วนหนึ่งที่เป็น local quarantine ก็เหมือนกันนะครับ local quarantine เนี่ยเป็นการทำงานของกระทรวงมหาดไทยร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข
ค่ะ
ครับกับตำรวจกับอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับทำด้วยกันทั้งหมดทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องของพื้นที่กักควบคุม โรคของรัฐที่รัฐจัดขึ้นมา state quarantine เนี่ย จะเป็นผู้ที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศผ่าน ท่าอากาศยานนะครับก็จะเข้า
ค่ะ
state quarantine ครับส่วนผู้ที่ เดินทางข้ามแดนมาทางบกเนี่ย นะครับทางประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยก็จะเข้า local quarantine ก็คือทางที่กระทรวงมหาดไทยจัดมาให้นะแต่ละจังหวัดตามภูมิลำเนาที่เขามีนะครับ
ค่ะ ค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดผู้ประกอบการได้ไปโดนบุคคลที่แสวงหาผลประโยชน์มาเรียกหักหัวคิวแบบนี้จะมีช่องทางในการแจ้งยังไงบ้างคะ
ติดต่อเจ้าหน้าที่ได้หมดครับเราก็มีเจ้าหน้าที่ทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับทาง กรมสนับสนุนบริการสุขภาพก็ได้แถลงข่าวไปแล้วนะครับว่า
ค่ะ
ถ้ามี ผู้ประกอบการโรงแรมทราบมาว่ามีหรือมีใครก็แล้วแต่ที่ได้เบาะแสในการไปเรียกรับผลประโยชน์จาก การ เข้าร่วมโรงแรม มาร่วม state quarantine เนี่ยนะครับให้แจ้งเจ้าหน้าที่โดยตรงมันมีเบอร์อยู่แล้วนะครับผมจำไม่ได้ว่าเบอร์อะไรแต่ว่าสามารถแจ้งได้แล้วก็ถ้าสามารถให้เบาะแส
ค่ะ ค่ะ
ผ่านเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นะครับ
ค่ะ ท่านโฆษกคะทีนี้สถานกักตัวทางเลือกอะค่ะ ที่จะให้ผู้ที่ได้รับการกักตัวเนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะจ่ายเงินเองในการเลือกสถานที่ตรงนี้จะช่วยในการสกัดกั้นกลุ่มที่ไปแสวงหาผลประโยชน์ในลักษณะแบบนี้ได้ไหมคะ
เออคงคงคนคนละกรณีนะครับเพราะว่าอย่างกรณีที่
ค่ะ
alternative state state quarantine เนี่ยก็เป็น พื้นที่กักควบคุมโรคทางเลือกนะครับนั่นหมายความว่าให้ประชาชนเนี่ยได้มีโอกาสที่จะเลือกเข้าพัก
ค่ะ
ในพื้นที่ที่ ตนเองพึงพอใจนะครับแต่ว่า
ค่ะ
มันจะต้องเป็นความร่วมมือเช่นวันนี้ก็มีโรงแรม นะครับประมาณสักสี่ห้าโรงแรมแล้วนะครับที่จับคู่กับโรงพยาบาลนะครับแล้วก็
ค่ะ
กำหนดเป็น โรงแรมทางเลือกนะครับซึ่ง
ค่ะ
คนไทยที่เดินทางกลับมาเนี่ยสามารถที่จะเลือกเข้าพักในโรงแรมทางเลือกได้ครับแต่ว่าต้องเสียค่าใช้จ่ายเองนะครับอันนี้เงื่อนไขของ
ค่ะ
Alternative State Quarantine เนี่ยจะต้องเป็นโรงแรมที่จับคู่กับ โรงพยาบาลผมยกตัวอย่าง โรงแรมโมเวนพิกนะครับ
ค่ะ
จับกับ โรงพยาบาลกรุงเทพนะครับก็เป็น
ค่ะ
พื้นที่กักควบคุมโรคทางเลือกนะครับซึ่งประชาชนคนไทยที่กลับมาเนี่ยก็สามารถยื่นความจำนงแจ้งผ่านกระทรวงต่างประเทศได้นะครับเมื่อมาถึงแล้วเนี่ยผ่านกระบวนการมาตรการคัดกรองที่สนามบินแล้วเนี่ยก็จะมีรถมารับไปที่โรงแรมทางเลือกนะครับที่ที่เลือกเลือกกันเองแล้วแต่ว่าอันนี้ต้องจ่ายค่าใช้จ่ายเองนะครับจ่ายค่าใช้จ่ายเองครับ
ค่ะ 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 ทีนี้สุดท้ายเราจะมีมาตรการในการป้องกันสกัดกั้นกลุ่มบุคคลที่มีพฤติการอย่างนี้ยังไงได้บ้างคะ
คือผมคิดว่าทางสมาคมก็รับทราบอยู่แล้วนะครับเพราะว่าการที่สมาคมเนี่ยไปเสียส่วนแบ่งหรือสมาคมโรงแรมหรือโรงแรมต่างๆไปเสียส่วนแบ่งเนี่ย คือไม่ได้รับประโยชน์นะครับ
ค่ะ
ทางโรงแรมเองสามารถที่จะแจ้งเบาะแสให้กับเราเพราะว่าโอ้โหการเสียไปสามสิบ สามพันหนึ่งเสียไปสามร้อยบาทหรือพันหนึ่งเสียไปสี่ร้อยบาทต่อห้องนี่มันอยู่ไม่ได้นะครับ
ค่ะ
รัฐเองเนี่ยต้องการที่จะช่วยเหลือผู้ประกอบการโรงแรมแล้วก็ไม่เคยคิดจะเอาเปรียบอยู่แล้วนะครับในขณะเดียวกันรัฐเองเนี่ยก็ต้องดูแล ประชาชนที่เข้ามาเข้ารับการกักตัวให้มีสถานะความเป็นอยู่ที่ดีนะครับในระหว่างอยู่กักกักตัวนะครับนั้นอันเนี้ยถ้าโดนตัดเปอร์เซ็นต์ไปอย่างเงี้ยโรงแรมก็ลำบากนะครับผู้ที่เขาอยู่ก็ลำบากอาหารการกินก็อาจจะแย่ลงไปด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
อันนี้ รัฐเองเนี่ยก็ต้องเร่งดำเนินการนะครับที่จะต้อง หาผู้ที่เข้าไปแสวงประโยชน์ตรงนี้ให้ได้โดยเร็วนะครับตอนนี้รัฐกำลังเร่งดำเนินการอยู่นะครับก็ถือว่าเป็นความเสียหายที่เกิดทั้งผู้ประกอบการโรงแรมทั้งประชาชนที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศด้วยนะครับ
ค่ะ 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 วันนี้ขอบพระคุณท่านโฆษกนะคะ
ได้ครับยินดีครับผมยินดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เป็นการบูรณาการร่วมกันนะคะ ทั้งฝ่ายความมั่นคงทหารตำรวจค่ะ ที่จะไปดำเนินคดีกับกลุ่มบุคคลที่ไปแสวงหาผลประโยชน์โดยไม่ชอบ คือการหักค่าหัวคิวเนี่ยวันหนึ่งสมมุติว่าถ้ารัฐจ่ายให้วันละพันบาท หักสูงสุดเนี่ยคือ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็เกือบครึ่งนะคะ แต่ว่าเงินเหล่านี้เนี่ยยังไม่ไปถึงมือในหน้า เพราะดีที่บรรดานายกสมาคมที่ผู้ประกอบการที่พักเนี่ยเขาไปแจ้งเบาะแสให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้รับทราบก่อน ตอนนี้เนี่ยทางตำรวจกับทหารเนี่ยพยายามที่จะประสานการทำงานร่วมกันนะคะ เพื่อติดตามตัวกลุ่มบุคคลกลุ่มนี้ พอจะทราบตัวแล้วแหละว่าเป็นใคร พฤติกรรมจะเป็นขบวนการ หรือจะทำเป็นบุคคลเนี่ยตอนนี้อาจจะยังบอกข้อมูลไม่ได้นะคะ แต่ว่าพอจะมีเบาะแสมากพอสมควรแล้วทีนี้ถ้าผู้ประกอบการเนี่ยไปเจอในลักษณะแบบนี้เนี่ยก็สามารถแจ้งไปที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ทันทีนะคะ อีกหนึ่งหนทางค่ะที่จะสกัดกั้นขบวนการในลักษณะแบบนี้ได้ คือบรรดาผู้ประกอบการเนี่ยแหละต้องให้ความร่วมมือนะคะ ถ้าเกิดมีคนมาดิวอย่างเงี้ยก็แจ้งไปได้ในทันที แล้วก็สถานกักตัวที่เป็นทางเลือกเนี่ยก็น่าจะมาช่วยปิดช่องโหว่ตรงนี้ได้ แม้ว่าเราอาจจะต้องไปจ่ายเงินเอง แต่ว่ากลุ่มมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะไปเรียกเก็บค่าในหน้าไม่ได้นะคะ เอาละค่ะหมดเวลาแล้วกับจับประเด็นข่าวร้อนคืนนี้นะคะ เราจะลากันไปด้วยภาพของโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในสหรัฐค่ะ เขานำป้ายที่มีรูปของนักเรียนจบการศึกษาในปีนี้นะคะ ไปติดไว้ที่เสาไฟฟ้าแทนการทำพิธี ให้ปริญญาบัตรในการเรียนจบการศึกษาวันนี้สวัสดีค่ะ